ตกกระหน่ำเสียจนพรางพราวฝนก็พรำซ้ำลม ก็หนาวยิ่งคิดสาวเปลี่ยวใจ ยามเมื่อสายฝนพรำลงมา ท้องฟ้า คงมัวและมืดไป มองแล้วเรายิ่งเศร้า ฤทัย ยามหนาวไม่มีใคร ประคองควรครำคำบนยามเมื่อฝนพรางพราว จิตยิ่งข่าวนึกถึงคู่ครองครั้นเมื่อเรา เขาคู่อยู่สองไม่ คิดมองมนเลย ลมยิ่งหนาวสาวก็ ยิ่งตรม คืนคม ระทมไรคู่เชยครวญถึงคำที่รำคิดเปรย เธอได้เคยรำพันจากใจ ถึงแม้จะมี ผ้าห่มกันหนาวรา รานหรือ จะต้านความหนาวข้างใน ยังเหมือนมีเธอคู่ หรือไทย คงจะไม่มาอาวรณ์ยามย่างเข้าสู่เขตฤดูฝนพรำตกกระหน่ำเสียจนเปียกปอนหนาวหัวใจ ได้แต่กอดหมอน เฝ้า ทอดถอน อุรา คอยให้ฝนหายพรำคงนานสถานหรือไทยไม่สางซา ลมฝนเย็น ก็เส้นพัดมา ใครโน้ที่จะมาอุ่นไอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมพี่ๆเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขึ้นมามอบค่ะ ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะ ท่านสุจินต์วาจากิจนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขึ้นมาเป็นเกียรตินะคะ มอบของที่ระลึกให้กับพี่ๆผู้อาวุโสของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ การแสดงของเพลงฝนหนาวสาวครวญครับ จังหวะอเมริกันรุมบ้า ซึ่งวันนี้เนี่ยในแต่ละช่วงในแต่ละงานของเราก็จะสับเปลี่ยนกับการแสดงโชว์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
มากมายเลยทีเดียว เรียนเชิญครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับ
นะคะท่านสุจินต์นะคะ
เดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกนะครับ
เดี๋ยวเชิญตัวแทนหนึ่งท่านค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จะมอบให้กับตัวแทน
ใช่ครับ วันนี้ท่านก็